เธอจะไปเธอก็ไปสักที ปล่อยคำว่ารักมันเหมือนไม่มี คนอย่างเธอมันต้องโดนสักทีกับสิ่งที่ผ่านมาเธอทำเหมือนไม่มี เธอจะไปขอให้เธอโชคดี สิ่งที่เธอเลือกฉันว่าแม่งโคตรดี และต่อจากนี้ฉันจะไป smoke weed ให้กับ bitch ที่หัวใจไม่มี
เธอจะไปเธอก็ไปสักทีปล่อยคำว่ารักมันเหมือนไม่มี คนอย่างเธอมันต้องโดนสักทีกับสิ่งที่ผ่านมาเธอทำเหมือนไม่มี เธอจะไปขอให้เธอโชคดี สิ่งที่เธอเลือกฉันว่าแม่งโคตรดี และต่อจากนี้ฉันจะไป smoke weed ให้กับ bitch ที่หัวใจไม่มี ไม่ต้องมาเศร้าเธอรู้อยู่แล้ว เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นไงทำได้แค่เมาเธอคงไม่แคร์โอเคฉันคงต้องทำใจ ไม่ต้องคิดมากกับสไตล์ไลชียูก็ต่อยใช้บิดบ่ไม่ตัดสินถ้ากูโคตรเวิร์ก feel กูมันโคตรดี rolling rolling with the weed with with fuck bitch เอ้ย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 นิสัยของเธอมันลงบ้านเราเลย นิสัยของเธอมันลงบ้านเราเลย Fish song มันถึงเวลาแล้วที่เธอต้องไป ไม่ต้องสับสน ความรู้สึกใจฉันไม่กอดใคร มันถึงเวลาแล้วที่เธอต้องไป ไม่ต้องสับสน ความรู้สึกใจฉันไม่กอดใครหัวใจของเธอมันเร็วกว่า ห้าจี หากจะไม่เคยลองเคยลองแค่ สองจี ตอนเธออยู่กับฉันเธอก็พูดซีเวทพอไปอยู่กับเขาทำไมทำไมเสร็จเธอจะให้ฉันทำไงล่ะ เติมอีกสักนิดเอาไหมอ่ะ ถ้าจะ return ฉันไม่คาด If you come back ฉันไม่ fuck เห็นที่อยู่กับเขากูครับครับตอนกูนั่งฟังเพลง rap rap แต่มา your face like sad sad เหมือนเธอจะ sad แต่จริงๆเธอโคตร bad เห็นเธออยู่กับเขากูครับครับตอนกูนั่งฟังเพลง rap rap แต่มา your face like sad sad เหมือนเธอจะ sad แต่จริงๆเธอโคตร bad เธอจะไปเธอก็ไปสักทีปล่อยคำว่ารักมันเหมือนไม่มี คนอย่างเธอมันต้องโดนสักทีกับสิ่งที่ผ่านมาเธอทำเหมือนไม่มี เธอจะไปขอให้เธอโชคดี สิ่งที่เธอเลือกฉันว่าแม่งโคตรดี และต่อจากนี้ฉันจะไป smoke weed ให้กับ bitch ที่หัวใจไม่มี เธอจะไปเธอก็ไปสักทีปล่อยคำว่ารักมันเหมือนไม่มี คนอย่างเธอมันต้องโดนสักทีกับสิ่งที่ผ่านมาเธอทำเหมือนไม่มี เธอจะไปขอให้เธอโชคดี สิ่งที่เธอเลือกฉันว่าแม่งโคตรดี และต่อจากนี้ฉันจะไป smoke weed ให้กับ bitch ที่หัวใจไม่มีที่หัวใจไม่มี yeah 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 oh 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 ต่อยชาอาอาอาพาอาอาอาปาปาปาอาเอเอ yeah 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 สกิระกิระกิระกิ